คุณผู้ชมคะรายการที่นี่ไทย PBS ติดตามนำเสนอต่อเนื่องมาวันนี้เป็นวันที่ 5 แล้วนะคะสำหรับปัญหาเรื่องเหมืองแร่ ปัจจุบันไทยมีเหมืองแร่เกิดขึ้นกว่า 1,000 แปลงทั่วประเทศ การนำแร่ไปใช้เพื่อให้เกิดอุตสาหกรรมต่อปี สร้างรายได้มากกว่า 3 ล้านล้านบาทนะคะ แต่ก็มีคำถามเกิดขึ้นค่ะว่า การพัฒนาเหมืองแร่กับคุณภาพชีวิต สุขภาพ ทรัพยากรป่าไม้ รวมทั้งทำให้ชุมชนและอาชีพเกษตรเปลี่ยนไป เป็นคำถามว่าเป็นการพัฒนาลงทุนที่คุ้มค่าหรือไม่ ติดตามเรื่องนี้กับคุณ Phattraporn Tanngam ค่ะ
ภายใต้สภาพความอุดมสมบูรณ์ของภูเขาและผืนป่าเช่นนี้ อยู่ในแผนพัฒนาอาจตรวจพบแร่ได้ รัฐและนักลงทุนจึงต้องการแสวงหาเพื่อนำแร่ไปขายทำกำไร ใช้พัฒนาหรือกระตุ้นเศรษฐกิจประเทศ ไทยเริ่มทำเหมืองแร่เมื่อกว่า 100 ปีก่อน เน้นการทำเหมืองดีบุก แต่ปัจจุบันนี้มีพื้นที่ได้รับสัมปทานบัตรทำเหมืองเกือบ 1,700 แปลง พบแร่กว่า 40 ชนิด ในจำนวนนี้เป็นแร่เศรษฐกิจ เช่นดีบุก ถ่านหิน ยิปซัม สังกะสีและทองคำ แต่ขณะนี้พบว่าดีบุกและพลอยเริ่มหมดไป และมีตัวอื่นเป็นที่ต้องการ และการทำเหมืองไม่สามารถยุติลงได้ หากอุตสาหกรรมยังมีความต้องการ
เพราะฉะนั้นถามว่าในปัจจุบันเรายังคงให้ความสำคัญเหมืองแร่หรือไม่ ก็ต้องเรียนว่าเหมืองแร่เนี่ยผลผลิตของเหมืองแร่เนี่ยเป็นวัตถุดิบของภาคอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมแก้วกระจกอุตสาหกรรมซีเมนต์อุตสาหกรรมยานยนต์ทุกอย่างเป็นแร่หมดนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่ายังให้ความสำคัญหรือไม่ยังให้ความสำคัญ
ข้อมูลจากกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ระบุว่า แต่ละปีมีมูลค่าผลผลิตแร่มากกว่า 60,000 ล้านบาท และหากนำแร่ไปพัฒนากับอุตสาหกรรมต่อเนื่อง จะสร้างรายได้มากกว่าปีละ 3 ล้านล้านบาท ค่าภาคหลวงที่ผู้ประกอบการต้องจ่ายให้รัฐ แบ่งเป็น60%ส่งเข้าชุมชนเพื่อนำไปพัฒนาพื้นที่รอบเมือง และอีก40%เข้ากระทรวงการคลัง และหากดูภาพรวมทั่วประเทศแล้ว ไทยมีพื้นที่ที่มีศักยภาพทำเหมืองไม่ถึง 1% ของพื้นที่ที่มีศักยภาพทั้งหมด 5% แต่การพัฒนาเหมืองที่ต้องเกี่ยวข้องกระทบชุมชน ธรรมชาติและสุขภาพประชาชน ทั้งตั้งแต่ก่อนเริ่มและหลังเกิดเหมือง หากผู้ประกอบการไม่บริหารจัดการและแก้ปัญหาได้ หรือบางแห่งเป็นคดีฟ้องร้อง ร้องเรียนกันกว่า 10 ปี ยิ่งทำให้ชาวบ้านที่รับรู้ข้อมูลเหล่านี้ ไม่ต้องการให้เหมืองเกิดขึ้นอีก
เราก็ห่วงห่วงหมดเลยอ่ะเพราะว่าเราเกิดที่นี่เนาะเพราะว่า ป่าไร่ที่ทำมาหากินของเรามันก็อยู่ที่นี่อ่ะถ้าเหมืองลงมาแล้วเราจะทำอะไร แล้วเราก็จะไปอยู่ที่ไหน ใช่ไหม
พัฒนาประเทศนะถ้า มันอาจจะเหมืองทองเนี่ยเอาเรากินทองได้ไหมครับ กินทองข้าวโพดมันสำปะหลังนี่เรากินได้เราอยู่ได้ใช่ไหมครับเอาทุกคนประดับทองนะมันอิ่มทองไหมครับมันก็รวยเฉพาะบางคนบางกลุ่มเท่านั้นนะครับแต่คนเสียหายนี่เยอะแยะเลยนะครับเรารัฐเขาคิดแบบไหนครับที่อนุมัติของนี้นะครับ มันน่าโมโหนะ ใช่ไหมครับเขาข่มเหงประชาชนนะครับ
ทุกคนก็กลัวตาย แล้วถามว่าอยากได้เงินอยากขายที่ขายทาง ถ้าฉันจะขายบ้านขายที่ขายทาง ฉันไม่ต้องไปขายถึงกรุงเทพหรอก ฉันปักป้ายขายที่บ้านฉันก็ขายได้ แต่ฉันจะขายไปทำไมนี่มันคือชีวิต แล้วพื้นที่ทั้งหมดพื้นที่การเกษตรทั้งหมดที่เราทำนาทำไร่ทำสวน ถ้าเราไม่มีสิ่งเหล่านี้มาก่อน บรรพบุรุษเราอ่ะให้เราเก็บไว้เป็นสมบัติของลูกหลานต่อไปเพื่อที่จะได้เอาไว้มีอาสัมมาอาชีพ เราเรียนไม่สูงจริง เราไปอยู่ไกลๆเราไม่มีเงินที่จะส่งลูกหลานเรียน เราก็ทำนาเราก็เก็บข้าวของเราไว้กินได้แต่ณปัจจุบันนี้เราเทขายหมดเลย ข้าวขายหมด อาหารทุกอย่างพืชผักและกระทั่งพืชสวนครัวค่ะ ไม่มีใครกล้าเก็บกินเลย เพียงเพราะคำว่ากลัวตาย
ไปนึกออกไหมครับ
แม้ฝ่ายเกี่ยวข้องยืนยันว่าที่ผ่านมาแม้จะใช้กฎหมายกำกับทางด้านเทคนิคและการปฏิบัติ รวมถึงเมื่อหลายหน่วยงานต่างช่วยกันตรวจสอบแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายหากจะทำให้ชาวบ้านมั่นใจว่าเมื่อเกิดเหมืองจะไม่สร้างผลกระทบ
แต่วันนี้ชั่วโมงนี้เนี่ยผมว่าผู้ประกอบการไม่ควรเถียงว่ามันมาจากไหน นะครับในเบื้องต้นเนี่ยถ้าชาวบ้านเดือดร้อนผู้ประกอบการเนี่ยต้องเข้าไปดูแลก่อน เพราะว่าผมก็ได้บอกผู้ประกอบการตลอดเวลาว่าคุณเนี่ยมาทำธุรกิจที่ ทำธุรกิจจากทรัพยากรนะ ไม่ใช่หิ้วกระเป๋ามาแล้วมาลงทุนแล้วก็มาทำเซมิคอนดักเตอร์ไม่ใช่นะ เพราะฉะนั้นความรับผิดชอบต่อสังคมเนี่ยจะสูงกว่าผู้ประกอบการธรรมดาเป็น100 เท่า
นโยบายรัฐบาลยังให้ความสำคัญเกี่ยวกับการพัฒนาแหล่งแร่ ปีหน้ามีแผนอนุมัติประธานบัตรทำเหมืองแร่โปแตสเพื่อสนับสนุนด้านการเกษตรและทดแทนการนำเข้าที่มีมูลค่าปีละนับหมื่นล้านบาทและคาดว่าไม่เกิน 3-5 ปีจะมีเหมืองที่ผลิตโพแทสเซียมได้และคาดว่าจะทำให้เกิดการลงทุนกว่า 500,000 ล้านบาท แต่ขณะเดียวกันการมีเหมืองแร่ทุกประเภทเกิดขึ้นก็ทำให้ชาวบ้านหลายคนที่ติดตามข้อมูลเป็นกังวลและไม่มั่นใจต่อแผนการป้องกันหรือแก้ปัญหา Phattraporn Tanngam ไทย PBS รายงาน